<coughs> สวัสดีครับผม วันนี้ก็ จะไม่ได้ลงคลิปนาน <laughs> ก็เลยว่าจะพามาดูพระ หลักๆของหลวงปู่ที่เขากำลังนิยมกันตอนนี้นะครับ ที่นิยมกันตอนนี้ก็ เห็น จะพาดูเหรียญนี้ก่อนเลยครับ เหรียญนี้ชื่อว่า พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ ชัดไหมครับ พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ ครับผม เหรียญนี้เป็นเนื้ออัลปาก้า ครับอัลปาก้า เนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเหรียญที่สวย สวยงามอีกเหรียญหนึ่ง ซึ่ง ถ้าพูดถึงราคาค่านิยม ก็ เนื้อนี้ก็จะเล่นกันอยู่ประมาณ เกือบหมื่นนะครับ หมื่นบวกลบ อ่าอยู่ประมาณนี้ณราคาตอนนี้นะครับ ราคาอยู่หมื่นบวกลบ ครับผมส่วน ถ้าเป็นเนื้อทองแดงอ่าอันนี้คือทองแดงนะครับ อันนี้คือทองแดง ทองแดงก็จะอยู่ราวๆถ้าพูดถึงราคาค่านิยมก็ ตอนนี้ก็ ราวๆประมาณ ห้าพัน บวกบวก ไม่บวกลบนะครับบวกบวก <laughs> เพราะว่า พระเริ่มหายากมาก ตอนนี้ครับ เป็นเหรียญที่สวยและน่าห้อยน่าห้อยอีกเหรียญหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ แนะนำว่าใครที่ ยังไม่มี รีบหามาห้อยนะครับหลวงเพราะว่ารุ่นนี้หลวงปู่บอกว่า จะแพงมาก หลวงปู่บอกว่าจะแพงมาก นะครับ เป็นรุ่นที่แนะนำอยากให้ ทุกท่านเก็บมาเก็บมาใช้นะครับ นะครับ แล้วก็มีรุ่น รุ่นนี้เป็นไหว้ครู ไหว้ครูพุทธศิลป์ปีหกสี่ นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อฝาบาท เนื้อฝาบาท นะครับ เป็น เหรียญที่ สวยและก็แปลกอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นถ้าบอกว่าเป็นเหรียญพุทธศิลป์รุ่นแรกเนี่ยก็ได้นะครับเนี่ย จะมีพญาไก่แก้วแล้วก็มีนาค มีวัวแล้วก็มีพระศรีอานนะครับ ที่หลวงปู่นับถือนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรอยู่ข้างบนนะครับ ถ้าพูดถึงราคาค่านิยมรุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ ตอนนี้นะตอนนี้ก็อยู่ประมาณสี่ สี่ถึงห้าพันบาท เผลอๆก็อาจจะ ห้าพัน บวกลบนะครับณตอนนี้ เพราะว่าราคาพระหลวงปู่เนี่ย ทุกรุ่นเลยราคา ราคาแพงราคา แบบเป็นที่เป็นที่ต้องการของ ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ เป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ทุกคน ส่วน อ่ะ ดู อ่ะเป็นรุ่นนี้ อ่า เป็น รุ่นราชันพยัคฆ์นะครับ ราชันพยัคฆ์ นะครับอันนี้ก็เป็นทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับก็ ถ้าเป็น เนื้อรายการนี้ก็อยู่ประมาณตอนนี้ถ้าพูดถึงราคาก็ ประมาณ สามพัน สี่พัน ประมาณนี้ครับ สามพัน สี่พัน สามพัน บวกบวกอ่ะพูดง่ายๆอยู่ประมาณนี้นะครับทองแดงก็ถ้าเป็นเนื้อทองแดงรมดำ ของรุ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะเพราะว่าตัวนี้จะสร้างน้อยกว่านะครับเพราะเป็นก็เป็นเนื้อหลักอีกเนื้อหนึ่ง นะครับ นะก็เป็น รุ่นนี้เป็นที่ระลึกในงานเททองหล่อหลวงพ่อพระไสย ตัวเหรียญก็จะออกแบบมาเป็น เป็นข้างหน้าเนี่ยเป็นรูปหลวงพ่อพระไสยจังหวัดหนองคายนะครับ อันนี้คือเป็นเนื้อสำริดนะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปหลวงปู่อ่า นะครับเป็นรูปหลวงปู่ ก็จะมีเลขโค้ดอยู่ด้านขอบเหรียญนะครับ รุ่นนี้ถ้าพูดถึงเรื่องราคาก็ น่าจะอยู่ประมาณ พันถึงสองพันอ่าประมาณ ราคา พันต้นๆนะครับถึงสองพันอ่าราคาซึ่ง ก็ยังพอหาได้นะครับสำหรับพระยุคเก่าๆยุคต้นๆ ครับที่ผมเอามาให้ดูเป็นพระยุคต้นๆหมดครับเป็นพระ เป็นพระช่วงช่วงปีหกสี่ทั้งหมดเลยนะครับยุคต้นๆตั้งแต่ ตอนที่หลวงปู่ท่านอยู่ที่สวนธงแกแปะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ย้ายมาอยู่ที่ ธรรมอุทยาน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นออกที่พระธาตุหมื่นหินนะครับวัดพระธาตุหมื่นหิน วัดพระธาตุหมื่นหิน เหรียญรุ่นนี้ สร้างจัดสร้างแค่เนื้อเดียวคือเนื้อทองแดงนะครับ คือเนื้อทองแดงเลยไม่มีเนื้อเงินไม่มีเนื้ออื่นอย่างใดเลยแค่ ห้าพัน เหรียญ นะครับแค่ ห้าพัน เหรียญคือเหรียญ พระเจ้าอนันตยศรุ่นรุ่นแรกเลยนะครับ เหรียญพระประธานที่อยู่ใน ในเจดีย์หมื่นหินของหลวงปู่นะครับหนึ่งเดียวเลยครับเหรียญรุ่นแรกหนึ่งเดียว บอกไว้เลยว่า สร้างน้อยน่าเก็บแล้วก็หายากครับเหรียญรุ่นนี้ แนะนำพี่ๆท่านใดอยาก ใช้พุทธคุณพุทธคุณเนี่ยลองหามาใช้ดูนะครับเหรียญยังไม่แพงอยู่ประมาณ พันต้นๆนะครับ พันต้นๆยังพอหาได้นะชั่วโมงนี้ณเวลานี้ณปีนี้นะครับ อีกสักหน่อยไปถ้า เห็นคลิปนี้อีก สองสาม เดือน ราคาจะพุ่ง นะครับ ราคาพุ่งแน่นอนเพราะว่าพระสร้างน้อยแล้วก็หายากมีเนื้อเดียวเลยครับ อ่า อ่าแล้วก็ อันนี้คือพระสังกัจจาย พระสังกัจจายนะครับ อ่า รุ่นนี้ออกที่ เป็นพระสังกัจจายรุ่นหนึ่งออกที่ วัดสันติวิหารนะครับปีหกสี่นะครับ รุ่นนี้จะมีความพิเศษ นะครับ นะครับ มีตะกรุดรุ่นนี้จะเป็นฝังตะกรุดอ่าเป็นเนื้อนี้จะเป็นฝังตะกรุด ฝาบาทนะครับฝังตะกรุดฝาบาท แล้วก็มีตอกโค้ดเลขแปดอยู่ตรงนี้มุม มุมขวาตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตอกโค้ดเลขแปด เป็นรุ่นนี้จะมีเนื้อหามวลสารจัดมากนะครับก็เลยพระก็เลยแบบบางองค์ก็ยังออก ลานด้วยมวลสารแตกลานด้วยมวลสารนะครับแต่พระเป็นเนื้อที่เนื้อพระแข็งมากนะครับ แข็งมาก แล้วก็รุ่นนี้ยังมีอุดกิ่ง สันดูจะมีกริ่งข้างในนะครับ ฝังตะกรุดอุดกริ่งนะครับพระสังกัจจายอ่า ด้าน โชคลาภค้าขายนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ นะครับถ้าพูดถึงเรื่อง ราคานะตอนนี้สำหรับรุ่นนี้ก็จะอยู่ ที่ประมาณตอนนี้นะครับประมาณ สามพัน บวกบวก อ่า สามพัน สี่พัน อยู่ราวๆประมาณนี้นะครับ อนาคตไม่แน่นะครับพระหลักหมื่นนะครับอนาคตเนี่ย อีกไม่นานนะครับ พี่ๆท่านใดหาอยู่ลอง ลองหามาใช้ดูนะครับ อ่าต่อไป รุ่นนี้เป็นเหรียญ เสมาสมปรารถนาปีหกสี่นะครับ หกสี่ ออกเมื่อเดือนพฤษภาประมาณเดือนพฤษภาคมปีหกสี่นะครับ รุ่นนี้จะมีอยู่หลายรายการหลายเนื้อด้วยกัน ส่วนอันเนี้ยผมเอาเนื้อทองแดงผิวไฟมาให้ เพื่อนๆดูนะครับเป็นเหรียญที่สวยอีกเหรียญหนึ่งและน่าเก็บอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่ง ถ้าพูดถึงเรื่องราคา ของเนื้อทองแดงรุ่นนี้ ตอนนี้อยู่ประมาณ สองพัน บวก สองพัน ถึง สามพัน นะครับ เหรียญทองแดงของหลวงปู่เนี่ยตอนนี้ กระแสมาแรงมากหลักร้อยนี่ไม่ไม่ไม่มีนะครับมีแต่ ตอนนี้หลักพันต้นๆขึ้นหมดเลยครับพันสองพันอย่างเงี้ย ชั่วโมงนี้ยัง ช่วงเนี้ยยังพอหาหาเก็บได้ในราคาประมาณนี้ แต่ถ้าพออีกสักหน่อยไปเนี่ย <coughs> ราคาพุ่งไป สี่ห้าพันแน่ๆครับ <coughs> อ่าแล้วก็มาดู ล็อกเก็ตอ่าล็อกเก็ตรุ่นนี้ อ่าเป็นล็อกเก็ตมหามงคลเจ็ดสิบเจ็ด อ่าจะสร้าง ล็อกเก็ตรุ่นนี้จะมีหลายฉาก มีทั้งฉากฉากเหลี่ยมฉาก กลมกลมเล็กจัมโบ้อ่ามีทั้งกลมเล็กมีทั้งจัมโบ้ อันนี้จะเป็นจัมโบ้ผมเอามาให้ดูนะครับ เป็นล็อกเก็ตจัมโบ้ฉากสีแดง อ่า ขนาดจะประมาณนี้นะครับสามนิ้ว สามนิ้วของผม <laughs> เป็นล็อกเก็ตจัมโบ้ฉากแดง ตัวนี้ อ่า จะจัดสร้าง จัดสร้างอยู่ประมาณ ไม่ประมาณหรอกครับจำนวนการจัดสร้างมี หนึ่งร้อยหกสิบเก้าฉากหรือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าชิ้น เท่านั้นนะครับ อ่า ตัวหนังสือจะคมชัด นะครับ แล้วก็ด้านหลังอุดด้วยมวลสารนะครับ ต่อโค้ดตะกรุดเงินด้านบนแล้วก็มีตะกรุดสามดอก เป็นตะกรุดจานมือของหลวงปู่ทั้งสามดอกนะครับ แล้วก็มีโค้ด ตอกบนแผ่นเงิน อ่า องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่เจ็ดสิบ นะครับ อ่า ด้วยความหายากและจำนวนการจัดสร้างแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าองค์ ถ้าพูดพูดถึงราคาที่เล่นหาเช่าหาณตอนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หมื่นต้นๆ อ่า นะครับ รุ่นนี้หมื่นต้นๆ ถ้า เพื่อนๆหรือพี่ๆท่านใดไปเจอในราคาที่ ต่ำกว่าหมื่นนี้รีบคว้าไว้เลยนะครับ นะครับ เพราะว่า เป็นราคาที่หายากมากๆนะครับ อ่ะ ก็วันนี้ก็ มีรุ่นไหนอีก ก็อ่ะ ก็ให้เพื่อนๆได้ รับทราบถึงสถานการณ์และราคาปัจจุบัน อ่ะก็จะประมาณนี้แหละครับ นำได้นำมาให้เพื่อนๆได้ อัปเดตกันนะครับ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ พระยุคต้นๆน่าเก็บน่าใช้นะครับผม จำไว้นะครับ รุ่นนี้หลวงปู่บอกว่าจะแพงมาก อ่า หลวงปู่บอกว่าจะแพงมาก เดี๋ยว พี่ๆทุกท่านลองไปหามาใช้ดูนะครับ สำหรับเหรียญ พระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์นะครับ โอเคครับ สำหรับ อ่า สำหรับวันนี้ ผมก็จะขอ จบการ อ่า ผมก็จะขอจบคลิป อ่า ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ยังไงรอบหน้า ถ้ามีอะไรมาอัปเดต เดี๋ยว จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม หรือว่าถ้า พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถทักไลน์เข้ามา ได้นะครับ สนใจรุ่นไหน ถ้ามีก็จะแบ่งปันให้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ